นะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนปฏิรูปเราได้มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มีกระบวนการ after action action review นะครับ นำสิ่งที่ดีเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในนี้เพราะว่าโรงเรียนปฏิรูปเนี่ยเราคาดหวังไว้สูงว่าจะเป็นโรงเรียนแกนนำโรงเรียนเปลี่ยนแปลง โรงเรียนที่ กระจายอำนาจสู่โรงเรียนทั้งหมด ดี School Based Management เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ต่อต่อเนื่องนะครับอย่างอย่างให้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าผลงานเชิงประจักษ์ที่เราเห็นนะครับโรงเรียนแกนนำปฏิรูป ท่านคงจะทราบแล้วว่าปฏิรูปเนี่ยจาก จากผลงานนิทรรศการที่ท่านเห็นในวันนี้เนี่ย เป็นเชิงประจักษ์ของโรงเรียนแกนนำปฏิรูปทั้งสิ้นนะครับ